ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ไม่ว่าเธอปรารถนาสิ่งใด มีความต้องการสิ่งใด สิ่งเดียวที่ควรทำคือการวางใจ ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยการวางใจ แต่ก่อนจะถึงขั้นปล่อยวางจากทุกอย่าง จงลงมือกระทำก่อน สิ่งสำคัญคือทำมันด้วยความรักและใส่ใจ เมื่อเธอใส่พลังจิตต่อสิ่งนั้น สิ่งนั้นจะสำเร็จ ไม่ว่าเรื่องอะไร สิ่งใดก็ตามที่เธอปรารถนามัน อีกทั้งความปรารถนานั้นมีจำกัดขอบเขตใดๆ ไม่มีขอบเขตด้วย เหล่าบรรดาโคชชิ่งมัวแต่สอนให้คนร่ำรวยเงินทองและความสำเร็จโลกภายนอก แทนที่จะรู้ว่ายังมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือความสำเร็จทางจิตวิญญาณ ถ้าหากเธอมีความปรารถนาจากส่วนลึกที่จะเป็นสิ่งนั้น ขอให้เธอลงมือกระทำอย่างสุดฤทธิ์ เอาจริงเอาจังกับมัน ไม่ว่าใครจะว่าเธอหมกมุ่นกับมันเพียงใด แต่เธอทำมันด้วยใจรัก ฉันเชื่อว่าเธอจะเข้าถึงความสำเร็จได้ดี และความสำเร็จทางจิตวิญญาณมีหลายอย่าง อย่างเช่น อ่านใจคนอื่นได้ โทรจิตคนอื่นได้ ติดต่อมนุษย์ต่างดาวได้ ติดต่อพระเจ้าได้ หรือจะมีชีวิตเป็นอมตะก็ได้ มีมากมายเกินล้น แต่ขอให้เป็นความปรารถนาจากใจเธอ แล้วเธอก็จะสามารถไปถึงจุดนั้นได้แน่นอนเลย ขอบคุณบทความดีๆจากแอดมินเพจศาสนารักและเมตตา แล้วพบกันใหม่บทความหน้าค่ะ